นั่นนั่นอย่าเข้ามา กูสั่งได้ยินไหม ไม่เชื่อกูยิงนะ ครูแคนตะโกนมาอีกอย่างเฉียบขาด ฉันบอกแล้ว ขอเวลาหลองทุกพ่อกำนันสักครู่เท่านั้น เรื่องคู่มั่นคู่หมายฉันไม่เกี่ยว เสือหนาวกล่าว พลางเดินลี่เข้าหาไม่ยอมหยุด กูบอกว่าไม่ได้ต้องไม่ได้ เสือหนาว กระชากปืนออก สาดกระสุนใส่ครูแคนทันที แต่ไม่เร็วไปกว่าครูแคนกับคนของครูแคน สาดกระสุนตอบโต้ทันควัน เสียงปืนจึงประสานกันขึ้นป่านข้าวตอกแตก เพราะฝ่ายสามเสือหลาย สมุนของเทือก ลั่วปืนใส่เช่นเดียวกัน ทางล่างครูแคนและเสือหนาวถูกกระสุน สุดหวบ ก่อนจะทันทิ้งตัวลงลบ ภายในบ้านกำนันสาดกระสุนผสมลงเข้าอีก ลูกน้องครูแคนจึงสาดกระสุนเข้าใส่ไม่เลือกหน้าอินหน้าพรม ชาวบ้านแตกฮือหนีไปคนละทางสองทาง ที่โดนลูกหลงนอนหลองครวญคลางอยู่ก็มี สามเสือหลาย สมุนของเทือก ปักหลักสู้เพื่อช่วยเหลือพ่อกำนันอย่างสุดฤทธิ์ เมื่อเห็นเสือหนาวกับครูแคนแน่นิ่งไม่ไหวติงต่อไปแล้ว สมุนของครูแคนแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งสู้กับสมุนไอ้เทือก และอีกกลุ่มหนึ่งสู้กับบ้านกำนันเขียน เสือเสี้ยกับเสือเขียดและเสือแนมยึดโคนต้นไม้เป็นที่กำบัง ปักหลักสู้อย่างไม่ยอมถอย เสียงระเบิดทางบ้านกำนัน มองเห็นนอกชานยุบ และเศษไม้กระจัดกระจาย ท่ามกลางกลุ่มควันสีขาวที่คละคลุ้งขึ้น เสียงเปรี้ยงปล้าง สลับกับเสียงปืนรัวปัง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 ไม่ขาดระยะ สลับกับเสียงกูหลองฟังไม่ได้สับ เผาบ้านกำนัน เผาบ้านกำนันล้างแค้นให้พี่แคน เสียงตะโกนสั่งอย่างบ้าคลั่งของพวกสมุนครูแคน ดังแทรกเสียงปืนและเสียงระเบิดตูมๆเป็นระยะระยะ หลัวบ้านของกำนันพังทลายลาบลง ลูกน้องกำนันปักหลักสู้อย่างเหนียวแน่น แต่ฐานลูกระเบิดไม่ไหว ตายเป็นเบื่อ บางคน ล่างกระเด็นขึ้นพาดกระสอบทราย เลือดสาดกระจายเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปทั้งตัว ถึงกระนั้นลูกน้องกำนันไม่ถอยสักก้าว สาดกระสุนสกัดไม่ให้พวกเราหลายบุกทะลวงเข้าไปในเขตบ้านได้เลย เสือเสีย พยายามคืบคลานเข้าไปหาสมุนไอ้แคน เมื่อเห็นเรือนกำนันตกเป็นเป้ากระสุนราวกระหาฝน และกระสุนคงจะโดนถังน้ำมัน ระเบิดตูมไฟลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ไอ้แนมปาระเบิด กูจะยิงสกัดให้ เสือเสียหลองบอกเพื่อน เหลียวสาดลูกปลายออกไป สมุนไอ้แคนล้มละเนระนาด เป็นโอกาสให้เสือเขียดกับเสือแนม แล่นถลาเข้าปาระเบิดใส่ยังเหมาะเหม็ง ตกลงระเบิดกลางกลุ่มเหล่าหลายเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสียงปืนของพวกเราหลายสงบลงในฉับพลัน ควันสีขาวกลุ่มใหญ่ค่อยๆกระจายหายไป ร่างเราหลายกายกองกันจมกองเลือด บางคนยังไม่ตาย หลองครวญกลางให้คนช่วย พยายามกระเสือกกระสนจะลุกขึ้น ทว่า เป็นการล้มครั้งสุดท้าย มันไม่มีโอกาสได้เห็นโลกอันสวยงามอีกต่อไป วิญญาณอันชั่วหลายของมัน ถูกยมบาลฉุดลงนรกจนหมดสิ้น เรือนของพ่อกำนันเขียนตกเป็นเหยื่อพระเพลิงหมดทั้งหลัง สามเสือหลายสมุนไอ้เทือก รีบขึ้นรถหนีกลับไปรายงานเจ้านายของมันให้รู้เรื่อง อย่างไม่ชักช้า เทือกตกตะลึง พ่อกำนันกระดอกไหมเป็นยังไงบ้างล่ะ พอได้สติ ไอ้เทือก ก็รีบถามเสียงรัว ไม่ได้เข้าไปดู กลัวตำรวจจะยกมาพบ พอเห็นพวกนั้นสิ้นฤทธิ์แล้วก็รีบเพ่นทันที เสือเสียบอกตามตรง ไอ้แคนกับเสือหนาวตายทั้งคู่หรือ เรียบร้อยก่อนเพื่อน ยุ่งละทีนี้ถ้าดอกไม้เป็นอะไรไป ไอ้ห้าวยึดดาวเรืองไหวไม่คืนกูแน่ จะทำยังไงดี เทือกหาหรือลูกหนองฉันเสืออย่างหลอนใจ รีบไปดูเสียก่อน ป่านนี้ชาวบ้านคงมาดูกันเต็มไปหมดอีกแล้ว เทือกเล่นปลาดลงจากเรือน เพ่นขึ้นรถขับตรงไปยังท่ามะนาวทันที เขานึกภาวนาให้ดอกไม้รอดตาย เขาจะได้เอาตัวไปแลกกระดาวเรือง รถไปถึง พบชาวบ้านออกมายืนมุงดูเต็มไปหมด จึงจอดรถไว้ห่างๆ แล้วเดินแบกคน หมายจะเข้าไปในบริเวณบ้านเรือนกำนัน ทว่า ฝูงชาวบ้านที่ยืนสอนกันดูศพตายเกลื่อนตรงหน้าเรือนกำนัน ทำให้เดินต่อไปไม่ได้ ต้องหยุดมองกวาดตาหาเจ้าของบ้าน ซึ่งบัดนี้เหลือแต่ซาก เรือนทั้งหลัง เหลือแต่เสา กำลังติดไฟควันขโมง มีคนตายอยู่ในกองไฟนั่นเห็นไหม สองหรือสามศพนี่แหละ เสียงใครคนหนึ่งหลองเอะอะขึ้น ทุกคนมองตาม บอกกันเซ็งแซ่ สามศพจริงๆดำเป็นตอตะโกไปแล้ว เทือกใจหายวาบ อดคิดไม่ได้ นั่นเป็นศพพ่อกำนันกับลูกเมีย รวมสามชีวิต เห็นคนของกำนันเดินเตร่มาสองคน เทือกรีบแบกคน ขอทางเดินเข้าบ้านพ่อกำนัน อ้างว่า จะรีบถามข่าวพ่อกำนัน ขอทางข้าเร็วๆ ชาวบ้าน เปิดทางให้เข้าไปในเขตเรือนอย่างยากลำบาก กว่าจะไปพบยามถือปืนระวังไม่ให้คนล่วงเข้าไปในเขตบ้านด้านใน เสียเวลาหลายนาที คนของพ่อกำนัน มองหน้าเขาอย่างไม่เป็นมิตร พ่อกำนันละสู ไม่รู้ ยังหาไม่พบ หมอนั่นตอบเสียงห้วน ตอนยิงต่อสู้กันพ่อกำนันอยู่หรือเปล่า เทือกซักใส ไม่สนใจกับกิริยากระด้าง อยู่หมดทุกคน กำลังพูดจากันอยู่ ไอ้บ้าไหนไม่รู้จะมาหลองทุกกำนัน ครูแคนไม่ให้เข้าไป เลยเกิดยิงกันขึ้น ตายทั้งคู่ ต่อจากนั้นสมุนไอ้แคนบ้าเลือด ยิงเข้ามาในเขตบ้านปานหาฝน ไม่รู้ใครเป็นใคร แล้วไม่เห็นพ่อกำนันกับลูกกับเมียอีกหรือ เห็นกะหาอะไรล่ะ มัวแต่สู้กันอยู่ มันเอาระเบิดปาใส่บ้านพังพินาศ เกิดไฟลุกไหม้เลยกลาหนกันใหญ่ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ดีแต่ว่าพวกมาหลองเรื่องวัวหายช่วยยิงกับปาระเบิดเข้าช่วยลูกสองลูก พวกไอ้แคนจึงสงบ เมื่อกี้ชาวบ้านบอกมีคนถูกไฟคลอกตายสามศพ พอจะรู้ไหมเป็นใคร ใครเข้าไปดูล่ะถึงจะรู้ หมอนั่นตะคอกใส่หน้า แล้วด่าเอาว่า ต้นเหตุมาจากนายกับไอ้แคนไม่ใช่หรือ หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวแล้วไม่มีปัญญาแก้ ยังมีหน้ามาถามซอกแซกอีก ไม่ได้สติเลยพับพาสิ เดี๋ยวเอาตายซิอีกไล่ เทือกหน้าหลอนหูหลอนชา ลำล่ำจะสาดกระสุนใส่เสียให้หลูแล้วหลูรอด ยังสติไหว เดินอ้อมไปทางด้านหลัง หมายใจจะเดินหาพ่อกำนันหรือใครสักคน ที่พอจะถามเอาข่าวดอกไม้กับพ่อกำนัน แต่ไม่เจอคนที่คุ้นหน้าสักลาย จึงเดินต่อไปเรื่อยๆ กระทั่งพลบค่ำ มองเห็นหน้าคนไม่ถนัด เทือกจึงเดินทางกลับบ้าน เขาหาลือกับสมุนด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ข้าจะทำยังไงดี จะไปพบเจรจากับไอ้ห้าวในคืนนี้เสียเลย พวกเราเห็นยังไง ไอ้ห้าวจะให้เข้าพบหรือ เสือเขียดหยอนถามอย่างไม่แน่ใจ มืดแล้วอันตรายไม่น่าเสี่ยงหรอก เสือแนมแนะนำ แล้วออกความเห็นต่อไปว่า น่าจะติดต่อตอบจดหมายไปก่อน แล้วบอกไปในจดหมายว่ายังไม่ทันจะทำอะไร เกิดยิงต่อสู้กันขึ้น จากการพบคนของกำนัน เล่าให้ฟังว่า ไอ้แคนจะรับตัวคุณดอกไม้ไปเข้าพิธีแต่งงานในค่ำวันนี้ เลยมีเรื่องตายเกลื่อน แล้วพ่อกำนันกับเมียและคุณดอกไม้ได้หายไป ให้ไอ้ห้าวรีบติดต่อสอบถามข่าวข่าวคุณดอกไม้ กับให้ส่งตัวดาวเรืองไปจัดการเรื่องบ้านช่อง ผมว่าเอาแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ให้ไอ้ออดไปส่ง ดี อย่างไอ้แหนมว่าเข้าท่ากว่า เราทำเป็นไม่รู้เรื่องไปเสียเลย เสือเสียชี้แนะอีกคน เข้าท่า เราหาว่ามันไปชิงเอาตัวดาวเรืองมา จึงเกิดเรื่องฆ่ากันตายและเผาบ้านวอดวาย เทือกเห็นด้วย และลงมือเขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงไอ้ห้าว บอกกล่าวตามที่เสือแนมแนะนำ แต่ได้เน้นในตอนถ่ายว่า ข้าพยายามจะไปเอาชีวิตไอ้แคนตามที่เองแนะนำ แต่ว่ายังไม่ทันคิดจะทำอะไร ได้เกิดเรื่องเสียก่อน เหตุเพราะเองไปชิงเอาตัวดาวเรืองมา ความผิดทั้งหมดตกอยู่แก่เองคนเดียว เองควรจะส่งดาวเรืองไปจัดการดูแลความเรียบร้อยทางบ้าน เพราะใครๆเข้าใจ ว่าพ่อกำนันพร้อมเมียและลูกคือคุณดอกไม้ได้เสียชีวิตด้วยลูกระเบิดจากลูกหนองไอ้แคน และถูกย่างสดอยู่ในซากเรือนนั่นเอง ส่วนอีกฉบับหนึ่ง เทือกเขียนถึงดาวเรือง เขาเล่าเรื่องราวที่ได้สอบถามมาด้วยตนเอง ตามที่ได้ฟังกับหูรู้เห็นกับตา ตอนถ่ายของจดหมาย เขาจึงเน้นว่า ผมเสียใจอย่างที่สุด ไปถึงสถานที่เกิดเหตุ ภายหลังเหตุการณ์สงบแล้วกว่าชั่วโมง ผมได้พยายามเที่ยวตามหาพ่อกำนันกับแม่กำนันและดอกไม้จนดึก ไม่พบวี่แววเลย ถามใครก็ไม่รู้เรื่อง แต่จากการยืนยันของพวกรอดตาย ดังรายละเอียดบอกมาในจดหมายของไอ้ห้าว ค่อนข้างแน่ ว่าทั้งสามคน ถูกระเบิดเสียชีวิตก่อนไฟจะไหม้บ้าน ผมจะส่งข่าวคุณตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ออกจะดึกเกินไป ไม่ปลอดภัยแก่คนส่งข่าว จึงรอมาจนถึงบัดนี้ ชั่วเพียงข้ามคืน นานเหมือนข้ามปี ห้าวอ่านจดหมายของเทือกจบ นั่งนิ่งเป็นหุ่นปั้น ดาวเรืองกับนวลจันทร์ จับตาดูท่าทางของห้าวอยู่ตลอดเวลา และแปลกใจ ที่เห็นเขานั่งนิ่ง ปากเหม็มเป็นเส้นตรง มีอะไรเหรอคะ ดาวเรืองอดลนทนไม่ได้ ถามขึ้น เสือหนาวตายแล้ว ครูแคนตายแล้ว พ่อแม่กับดอกไม้ ถูกไฟคลอกตายอยู่ในซากเรือน ห้าวตอบเสียงแหบพร่า ทุกคนตกตะลึง ดาวเรืองได้สติ ตรงเข้าขวาจดหมายจากมือของเขามาอ่านอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวปล่อยโฮออกมา สบหน้าสะอื้นกับฝ่ามือ ปล่อยให้จดหมายล่วงจากมือทั้งสองฉบับ แสงเงินหยิบมาอ่านจบ แล้วส่งต่อให้นวลจันทร์ ก่อนจะหันไปถามคนของเทือก ใครไปกับเสือหนาวบ้าง มีเสือเสียเสือเขียดกับเสือแนม ตั้งใจจะไปเก็บครูแคน ผ่านไปประสบเหตุพอดี จึงเข้าช่วยพ่อกำนัน ไอออด เล่าไปตามความจริง คุณเทือกไม่ได้ไปด้วยหรือ ครับ ปล่อยให้พวกนั้นไปจัดการกับครูแคนตามที่เสือหนาวต้องการ เอ็งไปเห็นเรือนพ่อกำนันไหม้หมดทั้งหลังจริงหรือเปล่า เสือฮอดถามเพื่อให้แน่ใจ ดูมาแล้ว ไม่จริงๆ ชาวบ้านบอกว่า ถังน้ำมันระเบิด ทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว พวกครูแคนปาระเบิดใส่บ้านพังก่อนไฟจะลุกไหม้ แล้วคนของพ่อกำนันมีตายกี่คน ไม่รู้เลย แต่ตายเยอะมาก เกลื่อนลานบ้านทีเดียว แต่พวกครูแคนก็ตายหมด เพราะเสือเสียกับเพื่อน ยิงสกัด หนีไม่ได้เลย เอ็งกลับไปได้แล้วออด แสงเงินไปส่งทีสิ ห้าวเอ่ยปากบอกลูกน้องคนสนิทของเทือก แล้วหันไปสั่งแม่เสือสาว พี่ห้าวไม่ตอบจดหมายพี่เทือกเหรอครับ ออดถามอย่างเกรงๆ ไม่ตอบ ไม่มีอะไรจะต้องตอบ บอกไอ้เทือกเพียงว่า ไอ้เทือกเป็นตัวการก่อให้เกิดเรื่องหลายแรงหนีขึ้น ไม่ใช่ข้าเท่านั้นแหละ ครับ ผมจะบอกตามที่พี่ห้าวสั่ง ไอ้ออดกล่าวจบ ก็ยกมือไหว้ลาอย่างนอบน้อม แสงเงินเดินไปส่ง และบอกคนงานให้เปิดทางสะดวก แล้วจึงกลับมาหาห้าว รอฟังคำสั่ง ที่จะต้องทำต่อไป บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ตามเสียงสะอื้นล่ำไห้ของดาวเรือง และอาการเงียบเฉยของห้าว กลามของเขาบดกันกรอด เพื่อระงับความขมขื่น และความอาดูลที่สูญเสียดอกไม้ไป อย่างไม่คาดฝันมาก่อน เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกระทันหัน จนห้าวตั้งสติไม่ทัน เขาถือว่า ชีวิตของดอกไม้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา ที่ไม่อาจจะแยกจากกันได้ เมื่อชีวิตหนึ่งสูญสิ้นไป อีกชีวิตหนึ่งจะเจ็บปวดเพียงใด ไม่มีใครกล้าเข้าไปรบกวน พากันยืนอยู่ห่างๆ นวลจันทร์เป็นคนตัดสินใจเข้าไปคุกเข่าพูดกับห้าว พี่ห้าวควรจะทำอะไรสักอย่างสิขา ตอนนี้คุณดาวเรืองไม่มีใครแล้ว มีพี่ห้าวคนเดียวพอจะสั่งให้ใครไปช่วยคุณดาวเรืองได้ ห้าวพยักหน้า แล้วหันไปทางแสงเงิน บอกไอ้จ่าสองคนเสือฮอดกับคนงานอีกหลายคนหน่อย เดินทางไปบ้านพ่อกำนัน แล้วทางนี้ให้คนงานเตรียมพร้อมจะต่อสู้ ศัตรูอาจจะลอบเข้าเล่นงานตอนข้าไม่อยู่ แล้วแสงเงินกลับมานั่งรถคันเดียวกันกับดาวเรือง นวลจันทร์จะไปด้วยก็เอา แสงเงินรีบจัดการอย่างรวดเร็ว และนำรถมารับห้าวกับคณะเสียเอง ตลอดทาง ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ เสียงลมพัดปะทะหน้ารถ เสียงเครื่องยนต์และเสียงหลอเสียดถนน เป็นทั้งหมดที่ทุกคนนั่งฟัง จนกระทั่งถึงบ้านท่ามะนาว แสงเงินกลับไล่ พบดาวเรืองกำลังนึกถึงแต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เป็นเหตุให้เธอกลายเป็นคนไร้ญาติขาดมิตร เหลือตัวคนเดียวในโลกกว้าง ทุกคนมีส่วนรับผิดชอบในเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ทุกคนปฏิเสธว่าไม่ใช่ความผิดของตัวเอง เทือกบอกมาในจดหมาย ห้าวเป็นคนผิด เพราะเป็นตัวก่อเหตุ จนลุกลามใหญ่โต ห้าวฝากบอกไอ้ออดกลับไป ข้าไม่ใช่คนผิดโว้ย บอกไอ้เทือกด้วย ถ้าเช่นนั้นใครผิด ครูแคนซึ่งตายไปแล้วสิ แสงเงินพยายามเอาใจ หาอะไรให้กิน แต่ดาวเรืองบอกว่า ฉันไม่หิวหรอกแสงเงินกินกันเถอะ ระวังจะไม่สบายนะคะ ถ้าไม่กินอะไรเสียเลย แสงเงินเตือนด้วยความหวังดี ชวนดอกไม้กินซะเถอะ ฉันหิวแล้วจะบอก ชวนดอกไม้ อ๋อขอโทษ ฉันเผลอไป ชวนนวลจันทร์นะ ใจฉันนึกถึงหนอง โธ่ดอกไม้ ไม่น่าจะเคราะห์หลายเลย พาพ่อพาแม่ตายด้วย แล้วดาวเรืองก็ร้องไห้อีก แสงเงินพยายามปลอบใจให้ดาวเรืองสงบจิตใจ และอยู่เป็นเพื่อนคุยตลอดเวลา ปล่อยให้นวลจันทร์กินอาหารตามลำพัง แสงเงินไม่กินอะไรหิวแย่นะ ดาวเรือง หันมากังวลกับแม่เสือสาว ซึ่งไม่ยอมหนีห่าง กำลังให้เขาทำน้ำมะนาวมาให้ ประเดี๋ยวดื่มด้วยกันค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันอยากอยู่เงียบๆ พี่ห้าวสั่งให้ดูแลคุณให้ดีอย่าให้คลาดสายตานะคะ แล้วเขามัวทำอะไรอยู่ หาโลงใส่ศพไปวัดค่ะ กว่าจะเรียบร้อยคงเย็นมาก หรืออาจจะอยู่วัด ฟังพระสวดต่อเลยก็ได้ เย็นๆคงให้คนมาบอก ฉันต้องไปฟังพระสวดด้วยสิ ใครจะไปส่ง แสงนี่แหละค่ะ พี่ห้าวสั่งไว้แล้วถ้าเลยห้าโมงไม่เห็นพี่ห้าวกลับ ให้เตรียมตัวไปวัดกัน แม่เสือสาวบอกอย่างคล่องปาก คนครัว นำหนามมะนาวส่งให้แสงเงิน แม่เสือสาวรับ แล้วนำมาตั้งให้ดาวเรืองหนึ่งแก้ว อีกหนึ่งแก้วรับมาดื่มอย่างกระหาย ชุ่มคอดีค่ะคุณดาวเรือง ดื่มหน่อยสิคะ แสงเงินขยันขยอ จนดาวเรืองต้องฝืนใจดื่ม พลางบนน้ำตาซึมซึม ฉันไม่นึกเลยชีวิตจะเป็นอย่างนี้ เหมือนถูกฝาผ่า อย่าคิดอะไรเลยค่ะ คิดว่าเป็นเคราะห์กรรม คุณต้องพยายามหักใจ ถ้าคุณไม่สบายจะแย่กันไปใหญ่ ไม่มีใครจัดงานศพนะคะ ใช่ งานศพงานใหญ่ ฉันต้องไม่เป็นอะไร จะให้คนไปบอกคุณเทือกไหมคะแสงจะบอก ไม่ต้อง เขารู้อะไรเป็นอะไรแล้วไปหรือไม่ไปตามใจ ตามใจคุณค่ะ ปัญหา ฉันไม่มีชุดดำจะแต่งไปงาน แสงเงินให้คนไปซื้อชุดสำเร็จรูปได้ไหม จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ ชุดอยู่เรือนพักของแสงเอง เด็กกำลังรีดอยู่ แหมแสงนี่รอบคอบเหลือเกิน อย่างนี้นี่เองคุณห้าวถึงไว้ใจมาก วางใจทุกอย่าง ฉันเพิ่งเข้าใจ ทำไมเขาจึงใช้แต่แสงเงินเกี่ยวกับเรื่องสำคัญสำคัญ จำเป็นนี่คะ คุณผู้ชายไม่มีแม่บ้านต้องช่วยเป็นหูเป็นตาแทนให้ ทำบ่อยๆเลยคล่องไปเอง ฉันอยากจะเก่งเหมือนแสงเงินบ้าง ต่อไปนี้ต้องหัดให้เก่งทุกอย่าง เพราะอยู่ตัวคนเดียวแล้วจะทำตัวแบบก่อนเห็นจะไม่ได้ จะสร้างเรือนขึ้นใหม่ละคะ ยังไม่รู้เลย เสร็จงานศพก่อนถึงจะคิด ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ถูก แสงเงินอยากจะถาม อยู่ที่ไร่หางหงเสียเลยสิ กลับไปท่ามะนาวทำไม แต่ไม่กล้าเอ่ยปาก เกรงว่าจะสะเทือนใจดาวเรือง อกเขาอกเรา พ่อแม่ตาย น้องตาย ไม่บ้าก็บุญอักโขแล้ว มิหนำบ้านเรือนยังเป็นเท่าทาน ทรัพย์สินพินาศไปในกองไฟจนหมดสิ้น เรียกว่าสิ้นเหนือประดาตัวทีเดียว ถ้าพ่อกำนันไม่ได้ฝากเงินไว้กับธนาคาร ต้องให้ความนับถือดาวเรืองในความเข้มแข็งที่ข่มใจทนฝืนอยู่โดยไม่เผลอคลั่งเสียสติ แสงเงินมีส่วนช่วยให้ดาวเรืองสบายใจขึ้น และนวลจันทร์อีกคน ทำให้ดาวเรืองได้เห็นเป็นตัวอย่าง ขณะแสงเงินขอตัวไปทำธุระ จบตอนที่หกสิบเอ็ดและหกสิบสองแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ